มาดูตัวซน สวัสดีครับ อ่า แมวเหมียว หนูชื่อรวยรวย หนูเป็นตัวซนประจำบ้าน จะกัดไอ้โน่นไอ้นี่นะครับ หนูเป็นตัวซน ตัวซนรายงานตัวหน่อยครับ ตัวซนครับ ตัวซน ยู เอ้ย ยู ไม่สนใจละ ทำอะไรครับ เอ้ย ไม่สนใจกันเลยเว้ย นางกำลังซนนะครับ กินเพิ่งอิ่มนะฮะ อิ่มแล้วก็วิ่งเล่นรอบบ้านเลยนะครับ อิ่มเสร็จก็นอน นอนแล้วก็กินต่อกินทั้งวัน วิ่งทั้งวันนะครับ เอ้ย ยู สนใจกันหน่อยดิ ยูครับ สนใจกันหน่อย มา มานี่ นี่ มาวันนี้ดีกว่า มา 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 เธอจะเข้าเตาอบเหรอ เธอจะเข้าเตาอบเหรอ สายอะไรเนี่ย สายไฟ นางก็จะกัดเล่น เอ๊ะ ก็คิดว่าเราจะเล่นกับเธอ อ่า อืม คิดว่าเราจะเล่นกับเธอ แล้วเธอก็ฟันคมมากๆ แล้วเธอก็ฟันคมมากๆ กัดเขาเจ็บ กัดเขาเจ็บ ดูอ้วนละ โอ้โอ้โอ้ เอออู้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  ไม่เอาไม่เอาเอานี่อ่ะกัดนี่อ่ะ กัดนี่อ่ะ กัดนี่อ่ะ อ่ะ ฮึบ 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 เอาไง อ่ะชอบกัดนี่ไม่ใช่เหรอ กัดเลยตัวยุ่ง กัดเลยครับ อืม ชึบ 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 เจ้าเหมียวรายงานตัวหน่อยครับ มานี่ลูกมานี่มานี่มามามานี่มานี่มานี่ครับ ไปไหน ชึบ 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 ฟันคมมาก ฟันคมเล็บคม ฟันคมเล็บคม กัดไป กัดไป พอใจกัดกัดไปกัดไปเลยกัดไปเลยกัดไปเลย ชึบ เอ้ย อ่ะมาคุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับหนูชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรครับ เป็นแมวน้อยนะครับแมวหลงมานะครับ โดนขังไว้ที่บ้านแม่เขา รู้สึกว่าแม่เขาจะคาบลูกหนีไปแล้วก็ แล้วก็ไอตัวนี้ไม่ได้ไปด้วยนะครับโดนขังร้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่ผมไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็เจอเขาพอดีนะ ไม่รู้ว่าโดนขังไว้กี่วันละตัวเล็กๆนะครับตัวน้อยๆแม่มีลูกหลายตัวคงคาบไปไม่หมดนะครับเหลือเจ้าตัวเดียว ไม่รู้ว่ามีกรรมหรือมีบุญน่าจะมีบุญมากกว่าเขาบ้างนะครับเพราะตัวอื่นเป็นหมาเป็นแมวเร่ร่อนหมดไอตัวนี้มาอยู่ดีกินดีเลยโอ้เจ็บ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  นะครับเจ็บเจ็บแล้วก็มาต้องเลี้ยงไว้นะครับ ผอม ใกล้จะตายนะฮะเพราะว่า เพราะว่าเป็นแมวน้อยเพิ่งคลอดเนาะนะครับ ไปซื้อนมมาให้กินนางก็ไม่กินนะครับนางก็ไม่กิน ก็พอดีได้อาหารที่มัน ที่นางชอบกินพอดี ซื้อตามเซเว่นนะก็กินแล้วก็อ้วนนะครับ อ้วนตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ซนเลย ก็เหมือนเด็กน้อยนะครับ เฮ้ย นี่เว้ย คุยกันก่อนเว้ย คุยกันก่อนเว้ยปล่อยให้คุยคนเดียวครับ นางก็จะเล่นแบบนี้นะครับทั้งวันนะครับ เล่นแบบนี้ทั้งวันนะครับ โอ้โห วันไหนที่เขาไปทำงานก็ไม่ได้เล่นนะครับ ครับกลับมาตอนเย็น เขาเหนื่อยเขาก็ไม่ได้เล่นกับเธอนะครับชอบขี้เล่นนะครับ ให้นอนบนตักนอนบนคอปีนป่าย นะครับ อ่ะ นะครับตัวยุ่ง ก็สำหรับเพื่อนๆที่รักแมวนะครับ จริงๆก็ไม่ได้รักหรอกครับจำเป็นต้องเลี้ยงไว้นะครับไม่มีเวลาดูแลหรอกครับก็อาหารก็ ทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ ให้นางกินเองนะครับ นานๆจะได้เล่นกับนางทีนะครับ ก็ดีกว่า ปล่อยให้ตายเนาะลูกดีกว่าตายเนาะนะครับดีกว่าตาย ทำบุญร่วมกันมาใช่ไหมครับ นะครับ ก็ได้หยอกแมวพอได้มีความสุขนะครับ อืม จะเอ๊ะ อ่ะ bye bye ก่อนไป bye bye ก่อน bye bye ก่อนครับ เหมียวน้อยครับแม่เขาตั้งชื่อว่ารวยๆเพราะงั้นนะครับ คนเลี้ยงจะได้รวยๆใช่ไหมครับรวยๆ เขาชื่อรวยๆนะครับคุณแม่ตั้งชื่อว่ารวยๆนะครับก็เป็นตัวป่วนประจำบ้าน นะครับ เอา เอา เอาเออ เออชอบกระโดดนะฮะเหมือนลิงเลยนะครับ กระโดดปีนป่าย อยู่ไม่สุขเนาะแมวน้อยครับเอา เอา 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 ก็อยากให้ดูความน่ารักของเขานะครับความซนของเขา ก็ได้เลี้ยงเขาไว้แล้วนะนะครับ เอ้ยยู จะไปแล้วนะ ยูทักทายกันหน่อยเว้ย เฮ้ย ยู ยู จะไปแล้ว bye bye หน่อย ยู เอ้ยยู ถือดอกมะลิละ เฮ้ย ไปไหนวะ ไปไหนวะ ลาก่อนนะครับ bye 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 ละ bye bye ละ bye bye ละ bye bye ละมา bye bye ละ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 อู้อู้อู้